ถือว่าเราโชคดีแล้วนะคะที่เราได้มาดื่มมากินมาใช้ในผลิตภัณฑ์นะคะแล้วคือตรวจเช็คสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นไตหรือตับนะคะก็คือปกติทุกอย่างไขมันก็ไม่ขึ้นนะคะในช่วงวันที่ก่อนที่ยังไม่ได้เคยมาดื่มมากินมาใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดนะ โรเจนนี่เคยความดันนะคะขึ้น แค่157 93โรเจนนี่วิตกกังวลแล้วนะเพราะเราอยู่ในสายงานของสุขภาพเราจะรู้ดีว่านี่คือ warning sign ที่มันมาเป็นสัญญาณเตือนเราแล้วว่าอนาคตมันจะสูงกว่านี้แน่นอนถ้าไม่หันมาใส่ใจแล้วมาดูแลแล้วก็ไขมันตัวร้ายค่ะเริ่มปริ่มๆนะคะแตะขึ้นเพดานสูงนะรู้แล้วว่าทรายเนี้ยมาเตือนเราแล้วนะคะต้องขอบคุณนะที่ก้าวเข้ามาสู่แบรนด์แม่มดได้ไวนะคะทำให้เดี๋ยวนี้คือความดันอะค่ะไม่เคยเกิน100ไม่เคยเกิน120 80เลยนะคะความดันปัจจุบันเนี่ยไปวัดทีไรนี่ก็คือ111 112 73 74อยู่ประมาณนี้นะคะชีพจรก็สม่ำเสมอดีเพราะว่า คือพอเรามาดื่มมากินตรงนี้ก็คือออกกำลังกายช่วยด้วยนะคะคือ